สวัสดีครับผม PappleFilm ฮะ พวกคุณรู้จักผมหรือเปล่า ช่องหลัก แปดสิบ sub นี้จะไปรู้จักได้ไงวะ แต่ถ้ายังไม่รู้จัก ก็มารู้จักซะเซ่ ปี๊บ รู้จัก PappleFilm ไหม ผมชื่อว่าฟิล์มครับ เป็นเด็กมัธยมสุดกวนตีนที่ทำทุกอย่างได้เพียงแค่ไม่ทำ แค่นี้ก็น่าจะสรุปได้แล้วปะ ปี๊บ โดยชื่อฟิล์มมาจากดาราไทยคนหนึ่ง ที่คุณแม่ของผมเป็นคนตั้งให้และคุณแม่ชอบดาราคนนี้มากๆ โดยชื่อฟิล์มมีหลากหลายความหมายมากๆ แต่มักจะสื่อไปเกี่ยวกับฟิล์มเกี่ยวกับฟิล์มกันรอย ไม่ว่าจะเป็นฟิล์มกันรอยโทรศัพท์ฟิล์มฟิล์มกระจกรถรวมถึงจะสื่อไปในแนวของภาพยนตร์แบบฟิล์มกล้องฟิล์มกล้องภาพยนตร์อะไรต่างๆแบบนี้ปี๊บ แต่อยากจะบอกว่า พวกคุณเขียนชื่อผมผิดบ่อยมาก แม้แต่ผมเองก็ยังเขียนผิดเลย ปี๊บ ฟิล์มต้องเขียนแบบนี้เท่านั้น ฟอฟันสะอิลอลิงกะลันมอมา จริงๆมันควรอ่านว่าฟิล์ม แต่ทำไมถึงอ่านว่าฟิล์มวะไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่พวกคุณเขียนผิดไง พวกคุณไม่เขียนว่าฟิล์มที่เป็นแบบนี้ แต่พวกคุณเขียน ผิด
Nice.
หยอกหยอกหยอก แต่พวกคุณมักจะเขียนว่าฟิล์ม ฟิล์ม ฟรีม ฟรีม แถมบางคนก็เขียนแบบเพี้ยนไปอีกว่าฟิน ฟิน แถมยังมีอีกบางคนอีกที่แบบเขียนแบบเพี้ยนหนักๆแบบเป็นฟัน ปี๊บ คือ what what เลยอ่ะ แต่เอาจริงๆเขาอาจจะแบบพิมพ์แชทรัวๆ และแบบกดพิมพ์สระอีเป็นไม้หันอากาศก็ได้ แต่ยังไงพวกคุณก็เขียนผิดอยู่ดีปะ ปี๊บ ดังนั้นชื่อของผมเขียนว่าฟิล์มเขียนแบบนี้เท่านั้น โดยชื่อนี้ผมคิดว่ามันก็เข้ากับผมดีนะ แต่มันจะมีปัญหาอยู่นิดนึง นิดหน่อย ตรงที่ว่า หลายๆคนมักจะเรียกชื่อผมสลับกับเพื่อนของผมอีกคน ไม่ว่าจะเป็นทั้งครูบาอาจารย์เพื่อนนักเรียนน้อง น้องชาย น้องสาว น้องเทค อื่นๆอีกมากมาย มักจะเรียกสลับกันอยู่เรื่อย โอเค เวลาผม เวลาผมแบบขานชื่อเรียกชื่อบอกชื่อผมอาจจะพูดไม่ค่อยชัดมาก แต่คือมันเพี้ยนขนาดนั้นเลยเหรอ เพราะ เท่าที่ผมได้ยินมาเนี่ย มันเพี้ยนไปมากเลย ไม่ว่าจะเป็นทีม ฟรีม ฟิน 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 และอื่นๆอีกมากมายที่แบบ เหลือจะเชื่อ คือมันเหลือจะเชื่อมากๆว่ามันเพี้ยนขนาดนั้นเลยเหรอ แต่ผมก็รู้สึกว่าการโดนล้อชื่อเนี่ยมันก็รู้สึกดีไปอีกแบบนึง แบบประมาณว่า เอ้ย เขาสนใจเราอยู่นะเว้ยว่าแบบ เฮ้ย ชื่อฟิล์มเหรอ เฮ้ย ชื่อฟินหรือเปล่า ชื่อฟิล ชื่อดิว แต่ผมแค่ขอว่ามันอย่าเพี้ยนไปคำอื่นๆแบบซะเสียไม่ว่าจะเป็นคำว่าตีน หรือคำว่าฝิ่นอะไรเงี้ย กูชื่อฟิล์ม คุณจะเรียกผิดว่าเป็นฟิน โอเคยังพอใจ แต่เรียกเพี้ยนเป็นฟินเนี่ย อื้อหือ ขึ้นเลยบอกตรงๆ ขึ้นเลย แต่อันนี้ผมก็ยกเว้นกับเพื่อนของผมที่สนิทกันจริงๆนะ เพราะก็ล้อกันปกติอยู่แล้ว ก็ล้อกันปกติ ต่างคนต่างล้อชื่อสลับกันไป อะไรแบบนี้ แต่อย่าเพี้ยนมันมากนะ ขอร้อง ขอร้องเถอะ มาถึงคำว่า Pebble หลายๆคนมาอาจจะเดาได้แล้วว่ามันจะมาจากคำว่า pineapple ที่มาจากที่แปลว่าสับปะรด โดยสาเหตุที่ต้องเป็นชื่อนี้คือ คือผมเล่นเกมเกมหนึ่งที่มีชื่อว่าเกม Cookie Run ซึ่งมันก็ได้มีคุกกี้ตัวหนึ่งไว้ที่เป็นตัวที่เก่งมากๆ และเป็นเมตาในตอนนั้นคือตัวอย่างคุกกี้ดราก้อนสับปะรด อ่า นั่นแหละ ซึ่งผมก็ชอบมากๆ เลยเอามาเป็นทั้งมัสคอตและชื่อของตัวช่อง ซึ่งนั่นแหละก็คือที่มาของคำว่า Pineapple ที่แปลว่าสับปะรด แต่เดี๋ยวก่อน จริงๆแล้วมันมาจากอีกตัวหนึ่ง ซึ่งก็คือตัวละครที่ผมชอบมากๆก็คือตัวอย่างมุคุโร่คุง ที่มาจากเรื่องรีบอร์นนะนะ โดยมันจะมีฉากฉากหนึ่งเว้ย ในตอนที่เป็นศึกตัดสินระหว่างเบียคุรันกับแก๊งวองโกเล่ เออ ซึ่งตัวตัวหนึ่งที่มาปรากฏในตอนท้ายเลยก็คือตัวอย่างมุคุโร่คุง ซึ่งได้หนีออกมาจากคุกวินดิเช่ได้ โอ้เพียผม spoil ปะเนี่ย ไม่แหละ ไม่ทันละ ไม่แหละ ไม่ทันแล้ว ซึ่งมันจะมีประโยคนึงเว้ย ที่ตัวอย่างฟานที่เป็นลูกศิษย์เว้ย พูดกับ พูดกับคนแบบว่าคนที่มีหัวสับปะรดอยู่ตรงนั้นนะก็คือท่านมุคุโร่คุงตัวจริงเสียงจริงยังไงอะ นั่นแหละ ผมก็เออชอบมากๆเลย ชอบไอ้ชอบไอ้การที่เรียกว่าสับปะรดไอ้หัวสับปะรดเนี่ย เออผมชอบมาก และนั่นแหละก็คือที่มาของชื่อและมัสคอตตัวละครของผมเอง โดยรวมๆทั้งชื่อ PappleFilm ที่ย่อว่า พี วี เอฟ ก็ได้ หรือจะเป็นชื่อเล่นของผมเองก็มักจะมีคนเรียกผิดอยู่ตลอด ไม่ว่าจะเรียกว่าเป็น Paper Apple หรืออะไรก็ตามคืออ่านไม่ถูกกัน พูด พูดงั้นแหละอ่านไม่ถูกกัน แต่เอาเหอะ ผมไม่ใช่คนที่ซีเรียสในการโดนเรียกชื่อสักเท่าไหร่ ผมโอเคกับการที่เขาเรียกผิดบ้าง เพราะถือว่าเอ้ยเพิ่งเจอกัน แต่อย่างน้อยก็ขอแค่ว่า อย่าให้เพี้ยนจนมันเสียเป็นคำที่ไม่ค่อยดีเป็นคำที่แบบซื้อสื่อความหมายไม่ค่อยดี และอีกอย่างคือ เขียนชื่อผมไม่ถูกด้วย